โอ้ย ฟ้าว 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 สวยแล้วบ่ทันแล้วงานอยู่ โอ้ย ฟ้าว แล้วแล้วพอดี โอ้ย โอ้ แม่ย่าออกมาไฮ่ดู ดูสิเซาเมื่อยแน่ก็บ่ได้เซาเมื่อย ออกมาจักมาซอมเบิ่งอีหยังเฮากะดอกกะเดี้ย จักว่าแนวใด โอ้ย เซาเมื่อยจะค่ำก่อน เซาเมื่อยจะค่ำก่อน ค่ำก่อน เซาเมื่อยจะค่ำก่อน โอ้ย อย่าสิมาซอมเบิ่งดูเลยเถาะย่าเอ้ย เฮ็ดอยู่ดอกเวียกหั่นน่ะ เออ ลูกชายเพิ่นก็จักว่าไปไสบ่มา มีแต่เฮา มีแต่เฮา อันใดก็ได้เนาะ ไป แก้เมื่อยจะค่ำก่อนนะ ดีนะ มีอันนี้ให้แก้เมื่อย <laughs> ฮะ ผู้ใดโทรมา โทรมาหยังยามนี้เนาะ ผู้ใดโทรมาเนาะ ฮัลโหล อ๋อ เสี่ยว เออ ว่าจั่งใดเฮ้ย อยู่บ้าน อยู่บ้านเดี๋ยวนี้นะ บ่ได้เฮ็ดหยัง แม่น นอนหองแต่ตื่น เพื่อน นอนหองแต่ตื่น โอ้ย เอาแต่เฮาสิลุกยามใด โอ้ย ผู้ใดว่าอีหยังให้ จั่งแม่นสำบาย มาอยู่นำเพิ่นนี่ก็ได้ แม่นแล้วเพื่อน แม่น เออ แนวกินง่าย โอ้ย บ่ได้ยาก เพื่อน บ่ได้ยาก ซื้อมาใส่เต็มตู้ไว้ สิกินหยัง หมู เป็ด ไก่ เนื้อ มีเบิด ผลหมากรากไม้ มีเบิดเพื่อน บ่ได้ให้อึดให้อยาก แม่น เออ อยากเฮาก็ลุกขึ้นมากินโลด แม่นแล้วเพื่อน โตไปเที่ยวติ โอ้ เที่ยวไสล่ะหมอ เออ โอ้ย ใกล้ๆ บ้านเฮานึงต้นนี่แหม เออ แม่น เออ โอ้ย คิดพ้อสมัยเฮาแต่กี้เนาะ เออ เล่นหน้าฮ้าน ม่วนคัก ปีใหม่ เออ ม่วนคัก ขับรถไปเล่นหม่องนั่นหม่องนี่เนาะหมอเนาะ เออ แม่น แม่นแล้ว เออ ฮะ ว่าจั่งใดเกาะ อ๋อ สิมากินข้าวงายนำเฮา เอ้า โตอยู่ไสเดี๋ยวนี้ ฮะ โตอยู่ไส ใกล้แล้ว ใกล้สิฮอดแล้ว อ๋อ โอ้ยเฮ้ย คือบ่มีคลื่น คือบ่มีสัญญาณ โอ้ยเฮ้ย บ่มีคลื่น บ่มีสัญญาณแหม เฮ็ดจั่งใดเนี่ย โอ้ย ฝนตกตก เอาส่ำนี้ก่อนเด้อเฮ้ย เดี๋ยวเฮาสิโทรคืนไปหาดอก เออ ส่ำนี้ก่อน โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ คุยไว้หลายคัก โอ้ย สำบายคักว่าซั่น อยู่แต่ในห้องแอร์ บ่ได้ไปไสมาไส บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าซั่น เขาสิมาฮอดเฮือนแล้ว เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ โอ้ย สิบอกย่าว่าจั่งใดน้อบาดทีนี้น้อ สิบอกว่าจั่งใดดี ข้อยละอุกละอัง โอ้ย จักโบกนั่นนะ